สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝงนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ มื้อนี้มาอัปเดตครับผม จกคูมาเกือบเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ที่ 8 กุมภาครับผม จะอธิบายให้ฟังครับผม จกครับ อันนี้คือเฮ็ดคูยางครับผม เฮ็ดบ่อปลาพร้อม ครับผม ทั้งคูยาง ทั้งบ่อปลาครับผม เบิ่งครับผม ฝั่งนี้ก็มาครับผม แพงอยู่ครับ แพงอยู่ แต่ผมก็คิดอีกแบบหนึ่งเด้อครับ ผมเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย คือหลายคนก็บอกว่ามักเฮ็ดก็จอกแจ๊กๆ มันสิเข้าตำราว่าเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายแหมครับ แต่ผมบ่เป็นคนแบบนั้นครับ ผมมักเสียเงินเทื่อเดียว เอามันแล้ว เอาให้มันจบ บ่แม่นเอะอะนี่ เอ๊ะ ปีหน้าเสียอีกแล้วเด้ 20,000 30,000 อีกแล้วเด้ บ่แล้วจักเทื่อ รวมเงินแล้วนั่น ผมว่าเสียหลายกว่าผมอีก มื้อเดียว เดือนหนึ่งเฮ็ดได้จักคูละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 10 คูครับ เฮ็ดทั้งหมด 11 คูครับผม ยังบ่แล้วเด้ครับนี่ ยังฝั่งพุ้นอีกครับผม พุ้น มาข้ามถนนไปนี่อีกครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งยาง นี่ผมก็ปลูกพร้อมเด้ครับนี่ เฮ็ดคูไปพร้อม ปลูกไปพร้อมครับผม งามบ่ ยางผมติดแล้ว เห็นบ่ครับ ปลูกยางหน้าแล้งพร้อมเด้ผม ผีบ้าเฮ็ดคูเขาว่านี่ ครับผม อัปเดตครับผม คู ถามว่ามันสิแล้วง่ายบ่ ห้วย จะเดือนพฤษภาสิแล้วบ่ ผมว่า โอเคครับ เดี๋ยวผม โอ้ ฆ่ายายหนู มันก็แตกยอดมันเลยเนาะ ฝนตกใส่บางอย่างนี่ นี่ครับ ฮอยฝนตก โอ้ย รินหน่อยๆ เนาะ บ่ได้พอที่ได้น้ำยา ไม่อ้วนแล้วกินข้าวแล้วมั้ง ผมไปหากินข้าวก่อนครับ ขอบคุณครับ